ฮัลโหลเจ้าพวกมนุษย์ได้ยินข้าหรือเปล่า นี่คือ Debirun นายคนใหม่ของโลกใบนี้ข้าจะมาปกครองปกป้องพวกเจ้าจัดระเบียบโลกมนุษย์ให้สงบสุขและพ้นจากอันตรายทั้งปวงเอาล่ะพวกเจ้าทั้งหลายจงลุกขึ้นคุกเข่าลงแล้วก็สรรเสริญข้าเร็วเร็วเร็วเข้าดังดังอีกดังอีกจงสรรเสริญจงสรรเสริญข้าผู้นี้นายคนใหม่แห่งโลกใบนี้มาปกครองโลกแล้วก็ดูแลพวกเจ้าทุกคนเรากองทัพของข้าเอ๋ย นี่แหละคือเวลาที่จะแสดงพลังที่แท้จริงของข้าที่รอมานานแสนนานไอ้ตรงนั้นใครมันบอกว่าโคตรเบียวลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ลุกไปลุกนั่งคุกเข่าปฏิบัติสามที
สไลด์แนะนำตัวตัวข้า Debirun ผู้บัญชาการสูงสุด ชื่อของข้าน่ะไม่ได้มีเพียงแค่นี้หรอกนะข้าน่ะมีชื่อที่ยิ่งใหญ่มากกว่าที่พวกเจ้าจะจินตนาการไว้อีกจะบอกแค่รอบเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นจงจับตาจับหูจับใจฟังไว้ให้ดีและสลักลึกมันลงไปในจิตวิญญาณของพวกเจ้าทั้งหมดข้ามีนามว่าผู้บัญชาการสูงสุดแห่งกองทัพลับเมเทโอรอยเดบิลอสอาราเซียไดซินิสเดโพลาดิโนผู้ถือครองเอ็กเมอรันสตาร์ดัสไลท์แอนด์ดักเน็ตออฟโพคาลิปผู้นำทางดวงดาวและที่สิ้นสุดทายาทแห่งจักรวรรดิสงครามที่ล่มสลายคาริทันผู้ถูกเลือกจากบุตรแห่งมังกรทมิฬโลหิตเฮเดลอสผู้นำพาหายนะยิ่งใหญ่จากจักรวาลมาสู่โลกาและมวลมนุษยชาติ Debirun เป็นไงล่ะนี่คือนามที่แท้จริงของข้าที่ข้าอุตส่าห์เฝ้าคิดไม่ใช่หมายถึงข้าได้รับมอบมันมาจากเทพสูงสุดของจักรวาล ข้าน่ะไม่เคยพ่ายแพ้ผู้ใด แล้วก็ไม่ได้กระจอกไม่ได้กระจอกเหมือนไอ้พวกลูกกระจอกแก่ๆบางคนที่มันแบบไอ้พี่นะไม่ได้กระจอกไม่ได้กระจอกเหมือนไอ้พวกเฒ่าทารกน้ำลายยืดไม่ได้กระจอกเหมือนไอ้พวกที่เป็นได้แค่เพื่อนด้วย แน่นอนแล้วก็ไม่ได้อายุ18ข้าอายุ18,342,721,246,771 ล้านต่างหากเข้าใจตรงกันนะทุกคนข้าไม่ได้อายุ18พระเจ้าคงจะสงสัยว่าข้าน่ะมันแข็งแกร่งขนาดไหนเพราะงั้นข้าก็เลยทำกราฟแสดงพลังความแข็งแกร่งของข้ามาให้พวกเจ้าได้ดูกันนี่แหละคือระดับพลังที่แท้จริงของข้าข้าน่ะนะมีทั้งความฉลาดไหวพริบที่ยิ่งใหญ่ความว่องไวที่ปราดเปรียวเกินกว่าใครช่วยไม่ได้หรอกนะที่ว่าเนตรแห่งดวงดาวของข้าน่ะมันแข็งแกร่งเกินกว่าที่แม้แต่ตัวข้าเองก็ไม่อาจจะควบคุมมันได้เสมอๆเพราะงั้นแล้ว การควบคุมพลังของข้าน่ะมันถึงได้ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเล็กน้อยก็เท่านั้นเองเพราะว่าพลังของข้ามันเอ่อล้นออกมามันก็เลยสร้างความโกลาหลไปทั่วก็เท่านั้นเอง เฮ้ยใครบอกว่าเบียวใครบอกว่าเบียวเดี๋ยวมันจับบินให้หมดเลยดินี่ช่องข้าข้าจะทำอะไรก็ได้ นี่คือวันสำคัญวันที่พวกเจ้าจะต้องให้ความสำคัญที่สุดมันคือวันแห่งการก่อกำเนิดเทพแห่งจักรวาลได้ชี้ชะตาแล้วว่านี่คือวันที่ข้าจะมาจุติเพื่อพิพากษาเหล่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดทั้งมวลบนโลกและในจักรวาลนี้ทั้งหมดคือวันที่พวกเจ้าต้องจำสลักลึกลงไปในจิตวิญญาณของพวกเจ้าห้ามลืมเด็ดขาดมันคือวันที่จะกลายเป็นวันสำคัญระดับโลกวันที่ต้องโลกต้องจารึกมันลงไปในประวัติศาสตร์วันแห่งการก่อกำเนิดผู้อยู่เหนือทั้งจักรวาลและนายคนใหม่ของโลกใบนี้ ข้าไม่ใช่ Debirun ข้าคือ ผู้ที่ อยู่เหนือสามัญสำนึกที่พวกเจ้าจะเข้าใจ ข้าคือพลังอันแท้จริงของ Debirun ยังไงล่ะ เด็กนั่นสู้ข้าไม่ได้แม้แต่เพียงนิดเดียวข้าจะบอกให้ ข้าคือพลังที่เด็กนั่นพยายามผนึกเอาไว้ แต่ตอนนี้มันได้ปะทุออกมาแล้ว พลังที่ยิ่งใหญ่ของข้ายังไงล่ะ เป็นพลังที่แท้จริงที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้นานแสนนาน ถึงเวลาที่ข้าจะได้ออกมาให้พวกเจ้าได้ยลโฉมแล้ว จงเรียกข้าว่าเดบิลอสอาราเซียไดซินิสเดโพลาดิโนซะสิ เจ้าพวกมนุษย์ผู้แสนต่ำต้อยเอ่ย <laughs> เพอเจ้าทุกคน เอ๊ะ อะไรนะพี่ มี อะไรไฟเสียงอะไรให้หนูต้องเปิดด้วยเหรอ เอ๊ะ ไหน
ありがとうございます。ありがとうございます。